สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรมือทำไร่ธนธรพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมาปลูกอ้อยขุดเป็นหลุมไหมค่ะแล้วก็เอาท่อนพันธุ์ลงโดยที่เฮาบ่ต้องบ่มขอตาเนาะค่ะเนาะบ่ได้บ่มให้มันเกิดใช่ไหมแล้วเอาเป็นท่อนมาลงหลุมเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งมาเฮาเฮ็ดจังได อันนี้คือท่อนพันธุ์เฮาบ่มไว้คืนเดียวค่ะพี่น้อง มันก็จะเริ่มมีหากแบบนี้แล้วค่ะ นี่คือพี่น้องเบิ้ง วางลงข้างขางสิเลยค่ะ ใส่หลาย ใส่หลายได้หลาย ก่อใหญ่ ฉันก็สิใส่หลายๆเลยฉันอยากได้ก่อใหญ่ค่ะพี่น้อง วางสี่ท่อนเนาะค่ะเนาะลักษณะนี้ก็คือสิเอาขี้ดินใส่แบบนี้พี่น้องนี่ ดินห้องคูใส่เลยจังสิเด้อค่ะเด้อ ให้มันไกลๆด้วยตัว ไม่เห็นเห็นมันเห็นหมองเอื่อย นี่ค่ะพี่น้องพ่อเฮาดินใส่แล้วก็ลูบ ให้เห็นท่อนพันธุ์แบบนี้ค่ะพี่น้องเนี่ย คือเห็ดแบบนี้เด้อค่ะปลูกหลุมของไรทะเนาะท่อนเห็ดแบบนี้ค่ะจะได้กอใหญ่แต่กอดีไหมคะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะใส่สี่ท่อน ปลูกมือละน้อยค่ะพี่น้องถ้าปลูกอ้อยคันน้ำน่ะปลูกไปเรื่อยๆอย่าหยุดปลูกไหมค่ะแต่เฮาหยุดปลูกเฮาสิบ่มีอ้อยคั้นขายเนาะค่ะเนาะ เราต้องปลูกไปเรื่อยๆเนี่ย บ่มใส่ถุงดำยังสิก็ได้ค่ะนี่ บ่มใส่ถุงดำครึ่งนึงเห็นบ่ หากเขาจะเริ่มออกค่ะพี่น้องเห็นอยู่บ่ต้นหัก แบบนี้เด้อค่ะเด้อ ท่อนใหญ่ๆเลยค่ะท่อนใหญ่กับสิน้อใหญ่น้อมุกเด้อค่ะ สไตล์ไร่เฮาก็ปลูกจังสิล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ย หนีบลงไปแบบนี้เลย แล้วก็เอาดินใส่ ดินร่อนี้อันสีดำดีเด้อค่ะพี่น้อง ดำดีเพราะว่า มันเป็นดินล้อเฮี้ยนเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่เด้เฮ็ดประมาณเท่านี้เองเด้อค่ะเห็นบ่ ขุดหลุมกว้าง กว้างเติบอยู่ค่ะเพราะว่ามันสิแรงไปนาเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลยเฮ็ดหลุมใหญ่หลุมเลิก ถ้ายามฝนสิเฮ็ดหลุมเลิกๆจังสิบ่ได้เด้อค่ะน้ำท่วมหลุมเต็มป้อล้อมีแต่อ้อยเฮาสิตายค่ะพี่น้อง ค่ะปลูกมือละน้อยค่ะปลูกซุมื้ออย่าเศร้าปลูกจังสิแม่ค่ะ ปิดเลยต้น ปลูกเสร็จแล้วก็มาหดเนาะค่ะพี่น้อง ให้ท่อนเขาเห็นแดดน้ำจังสิแม่ค่ะ เพราะว่าเขาขุดหลุมเลิกอยู่พี่น้อง ขุดหลุมเลิกอยู่เขาก็อันต้องย่านเนาะเขา ย่ามนะเขาก็เอาดินมาลงอีกเรื่อยๆขอให้เขาเกิดก่อนเนาะค่ะเนาะ ปลูกทุกวันมื้อนี้ได้ 12หลุมค่ะพี่น้องปลูกเอา เทละซ้ำนี่ล่ะเฮ็ดตามแห้งเฮาค่ะเฮ็ดตามแห้งเฮาพี่น้องเอ้ย เนาะ อันผู้ใดอยากปลูกแบบหลุมกะลองเอาสูตรแม่ใหญ่ธนาธรไปเบิ่งก็ได้เด้อค่ะเด้อถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะ อันนี้มันเป็นพื้นที่ที่แบบว่ามันบ่แม่นไร่นาแม่ค่ะมันเป็นสวน เขาก็เลยปลูกเป็นหลุมเลยเพราะว่ามัน น้ำบ่ท่วมนะคะพี่น้อง ดินดำดีดีค่ะ ดินดำดีแล้วก็ อันขี้ก็เดือนหลายมุ่นใส่เดือนก็หลายหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอไปก็นะค่ะพี่น้องจ้าเอาน้อยๆสั้นๆจังสิแหละว่าปลูก อ้อยเป็นต้นน้อยกับอูเป็นหลุมกับเฮ็ดจังสิค่ะไร่ธนาธรเฮากันเนาะ ขอบคุณหลายๆกดติดตามให้ได้เด้อค่ะเด้อเกษตรมือทำไร่ธนาธรนะคะแม่ใหญ่ธนาธรเว้าเล่าโปกๆจังซี่แม่นพี่น้องพิกัดเกาะอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีค่ะพี่น้องผู้ใดอยากได้ท่อนพันธุ์สุพรรณบุรี50แล้วก็สายน้ำผึ้งโทรมาได้เด้อค่ะเด้อมีบริการเก็บปลายทางพร้อมเด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอไปก็หน่อยเว่าหลายๆยายห้างขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ